ค่ะนักเรียนและผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ ก็พบกับคุณครูนะคะ วิชาภาษาไทยชั้นป ห้านะคะ วันนี้วันพุธที่สามพฤศจิกายนนะคะอ่ามาเจอกันในวันที่สามของภาคเรียนที่สองกันแล้วนะคะสำหรับภาษาไทยนะคะอ่าสองชั่วโมงที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนไปถึงเนื้อหานะคะในบทที่เก้านะคะเนื้อเรื่องบทที่เก้าแล้วก็บทอ่านเสริมนะคะไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของหลักภาษากันบ้างนะคะ หลักภาษาในบทนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนค่ะ ก็คือการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนั่นเองนะคะอ่ะ การเขียนจดหมายนะคะ นักเรียนคงจะเคยเขียนกันมาบ้างแล้วนะคะ ในชั้นป สี่ อาจจะเป็นการเขียนจดหมายถึงเพื่อนนะคะ หรือจดหมายลาครูนั่นเองใช่ไหมคะอ่ะทีนี้การเขียนจดหมายเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นการติดต่อสื่อสารรูปแบบหนึ่งค่ะ แต่ว่าการติดต่อสื่อสารโดยการเขียนจดหมายใน ยุคปัจจุบันนี้เราไม่ค่อยจะ นิยมแล้วนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าการติดต่อสื่อสารโดยการเขียนจดหมายเนี่ยมันจะล่าช้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนั่นเองก็คือการโทรศัพท์ใช่ไหมคะ มีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยเราก็สามารถติดต่อสื่อสาร กันได้อย่างรวดเร็วค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่กันไกลขนาดไหนนะคะ อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละประเทศ หรืออยู่คนละทวีป อยู่คนละซีกโลก เดี๋ยวนี้เราก็สามารถที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารของคนคนนั้นได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้น รูปแบบการเขียนจดหมายค่ะ เป็นการติดต่อที่สมัยนี้แทบจะ คิดว่าไม่มีนะคะ จะไม่มีแล้วนะคะแต่นักเรียนก็ยัง ต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็ยังต้อง เขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบและแบบฟอร์มอยู่นะคะอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ความรู้จากวิดีโอนะคะ ที่คุณครูนำมาให้เราในวันนี้ก่อนนะคะ ว่าการเขียนจดหมายนะคะ ถึง พ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่และผู้ปกครองในชั้นป ห้า เนี่ยมีหลักการเขียน มีวิธีการเขียน มีแบบฟอร์มการเขียนที่ถูกต้องเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจากวิดีโอใน YouTube พร้อมๆกันเลยนะคะ
การเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครอง สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครองกับพี่บุรุษไปรษณีย์กันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่จะมาให้ความรู้เรื่อง การเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครองน้องๆ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ การเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครอง หมายถึง การเขียนจดหมายเพื่อส่งข่าวคราว เล่าเรื่อง ไต่ถามทุกข์สุข แสดงความระลึกถึง และขอความช่วยเหลือ
พี่คะ แล้วการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครอง มีข้อควรปฏิบัติยังไงบ้างคะ
ข้อควรปฏิบัติของการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครอง มีดังนี้ เขียนข้อความให้ชัดเจน สื่อสารตรงประเด็น ด้วยถ้อยคำสุภาพ กระทัดรัด สละสลวย เขียนด้วยลายมือสวยงาม อ่านง่าย ใช้กระดาษและหมึกเขียนที่สุภาพไม่ฉูดฉาด ใช้ภาษาถูกต้องตามลักษณะการใช้ภาษาและตามความนิยม เขียนถูกต้องตามรูปแบบที่รับรองกันครับ ต่อไปมาดูคุณค่าของการเขียนจดหมายกันบ้างดีกว่าครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าการสื่อสารด้วยการเขียนจดหมายมีคุณค่าหลายประการดังนี้ ได้เขียนหรือเล่าเรื่องราวที่บางครั้งไม่สามารถใช้คำพูดได้ แต่สามารถเขียนเป็นจดหมายได้ ได้ฝึกใช้ภาษาที่เหมาะสมกับบุคคลและเขียนถูกต้องตามรูปแบบ ได้ฝึกเขียนเรียงลำดับเรื่องเหตุการณ์ เป็นการบันทึกเรื่องราวเพื่อความทรงจำ สื่อสารได้ทุกสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ประหยัดค่าใช้จ่าย ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมายกันบ้างนะครับ วิธีการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมาย ถ้าเป็นคุณปู่ คุณย่า คุณตา และคุณยาย ควรใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณ ที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใคร ส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ถ้าเป็นคุณพ่อและคุณแม่ ควรใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณ ที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใคร ส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ถ้าเป็นคุณลุง คุณป้า คุณน้า และคุณอา ควรใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณ ที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใคร ส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือ ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ และสุดท้ายถ้าเป็นผู้ปกครอง ควรใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณ ที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใคร ส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือ ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
เดี๋ยวเรามารับฟังความรู้จากพี่บุรุษไปรษณีย์กันต่อดีกว่าค่ะ
ต่อไปเรามาดูการใช้คำสรรพนามแทนในการเขียนจดหมายให้เหมาะสมกับบุคคล การใช้คำสรรพนามแทนในการเขียนจดหมายให้เหมาะสมกับบุคคล ถ้าเป็นคุณปู่ คุณย่า คุณตา และคุณยาย ควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่า ผม กระผม หนู และหลาน ส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึง ควรใช้คำว่า คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย และท่าน ถ้าเป็นคุณพ่อและคุณแม่ ควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่า ผม กระผม หนู และลูก ส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึง ควรใช้คำว่า คุณพ่อและคุณแม่ ถ้าเป็นคุณลุง คุณป้า คุณน้า และคุณอา ควรใช้สรรพนามแทนผู้เขียนว่า ผม หนู และหลาน ส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึง ควรใช้คำว่า คุณลุง คุณป้า คุณน้า และคุณอา และสุดท้ายถ้าเป็นผู้ปกครอง ควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่า ผม กระผม ดิฉัน และหนู ส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึง ควรใช้คำว่า ท่าน หรือตามสถานภาพ น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูรูปแบบการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายกันบ้างดีกว่าครับ การจ่าหน้าซองจดหมายมีหลักการดังนี้ หนึ่ง ที่อยู่ของผู้รับ ต้องเรียงลำดับจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่ได้แก่ ชื่อนามสกุลของผู้รับ บ้านเลขที่ หมู่ ซอย ถนนที่ตั้ง ตำบลหรือแขวง อำเภอหรือเขต จังหวัด และรหัสไปรษณีย์ สอง ที่อยู่ของผู้ส่ง เรียงลำดับเช่นเดียวกับผู้รับ จะเขียนไว้ด้านบนซ้ายของตนเอง สาม สแตมป์ต้องติดสแตมป์ตามราคาที่กรมไปรษณีย์กำหนด เพราะถ้าติดไม่ครบ ผู้รับจะถูกปรับเป็นสองเท่าของราคาสแตมป์ที่ขาดไป เมื่อเราได้รู้จักหลักการเขียนจ่าหน้าซองกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างซองจดหมายที่สมบูรณ์กันนะครับ นี่คือตัวอย่างการจ่าหน้าซองจดหมายที่สมบูรณ์ ประกอบด้วย ที่อยู่ของผู้รับ ที่อยู่ของผู้ส่ง และดวงตราไปรษณียากรครับ น้องๆครับ และสุดท้ายนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุดของการเขียนจดหมายครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างของจดหมายนั้น เรามาศึกษาเรื่องรูปแบบของจดหมายกันก่อนดีกว่าครับ รูปแบบของจดหมายนั้นประกอบด้วยสิ่งต่างๆ ดังนี้ ที่อยู่ของผู้เขียน เริ่มกึ่งกลางหน้าระหว่างเส้นคั่นหน้ากับริมของขอบกระดาษ วันเดือนปีที่เขียนจดหมาย ให้เยื้องมาทางซ้ายของตำแหน่งที่เขียนที่อยู่เล็กน้อย คำขึ้นต้นห่างจากขอบกระดาษด้านซ้าย หนึ่ง นิ้ว เนื้อหาขึ้นอยู่กับย่อหน้าตามปกติ อาจจะอยู่ห่างจากขอบกระดาษด้านซ้าย สอง นิ้ว คำลงท้ายอยู่แนวเดียวกับที่อยู่ของผู้เขียน ชื่อผู้เขียนอยู่ใต้คำลงท้าย ล้ำเข้าไปเล็กน้อย และนี่คือตัวอย่างรูปแบบของจดหมายครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างจดหมายที่เขียนถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับ
นักเรียนคะสำหรับวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ค่ะนักเรียนก็ได้รับชมนะคะวิดีโอให้ความรู้นะคะในเรื่องของการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองไปแล้วนะคะได้รับทราบถึงแบบฟอร์มการเขียนในรูปแบบจดหมายเนื้อหาการเขียนจดหมายนะคะแล้วก็การเขียนหน้าซองจดหมายที่ถูกต้องด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะอ่ะทีนี้นะคะถ้าใครฟังไม่ทันนะคะเรียนสามารถไปเปิดย้อนดูวิดีโอนะคะที่คุณครูเอามาให้ดูเนี่ย ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือจะไปเปิดเองใหม่จากจาก YouTube นะคะอันนี้ก็คือคุณครูก็เอามาจาก YouTube นะคะเป็นเนื้อหาการเขียนจดหมายนะคะถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่และผู้ปกครองของชั้นป ห้า นักเรียนก็สามารถเปิดไปฟังดูซ้ำๆได้นะคะถ้ายังเก็บรายละเอียดของเนื้อหาไม่หมดนะคะอ่ะทีนี้จากเนื้อหาเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเรามีความชัดเจนยิ่งขึ้นในหนังสือภาษาพาทีของนักเรียนค่ะซึ่งหนังสือภาษาพาทีของนักเรียนก็จะมีเรื่องนะคะการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ผู้ปกครองญาติผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ในหนังสือของนักเรียนท้ายบทที่เก้าด้วยนะคะซึ่งอ่าอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง อ่านะคะเดี๋ยวนักเรียนเปิดไปเลยหนังสือของนักเรียนนะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ อ่าหน้านี้เลยค่ะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้หน้านี้นะคะจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหานะคะก็คล้ายๆกับในวิดีโอที่เราดูไปนะคะเรามาดูเพื่อความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองควรใช้ถ้อยคำที่แสดงความเคารพและสุภาพเขียนถูกต้องตามรูปแบบของจดหมายด้วยลายมือที่สวยงามอ่านง่ายไม่มีรอยลบขุดขีดค่าข้อความใช้กระดาษและซองจดหมายที่เรียบร้อยสะอาดสีสุภาพแสดงถึงมีมารยาทในการเขียนและการใช้จดหมายการจ่าหน้าซองควรเขียนให้ชัดเจนบอกรหัสไปรษณีย์ด้วยเลขอาราบิก และปิดดวงตราไปรษณียากรให้ถูกต้องนะคะ มาดูที่คุณค่าของการเขียนจดหมายค่ะ การสื่อสารด้วยการเขียนจดหมายมีคุณค่าหลายประการดังนี้ หนึ่ง ได้เขียนเล่าเรื่องราวที่บางครั้งไม่สามารถใช้คำพูดได้ แต่สามารถเขียนเป็นจดหมายได้นะคะ ตรงนี้เรื่องราวที่เราเขียนในจดหมายเนี่ยความยาวเนี่ยก็ไม่ได้กำหนด คือเราสามารถเขียนเรื่องราวยาวๆได้เลย เพราะว่าเราเขียนในกระดาษเนี่ยนะคะ กี่แผ่นก็ได้นะคะ สอง ได้ใช้ฝึกภาษาที่เหมาะสมกับบุคคลและเขียนถูกต้องตามรูปแบบนะคะ ตรงนี้ก็จะให้เราใช้ภาษาที่เหมาะสมกับบุคคลที่เราเขียนด้วย แล้วก็เราก็ได้เขียนเป็นนะคะ ให้ถูกต้องตามรูปแบบของจดหมายนั้นๆ สาม ได้ฝึกเขียนเรียบเรียงลำดับเรื่องและเหตุการณ์ เป็นการบันทึกเรื่องราวเพื่อความทรงจำด้วยค่ะ เราเนี่ยได้ฝึกลำดับเหตุการณ์นะคะ แล้วก็บันทึกเรื่องราวตรงนี้ไว้เป็นความทรงจำ เพราะว่าจดหมายเนี่ยเมื่อผ่านไปหลายๆปีแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นความทรงจำที่เรากลับไปอ่านแล้วอ่ะเราก็สามารถนึกถึงเหตุการณ์นะคะ ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นๆได้ ซึ่ง รูปแบบการสื่อสารอย่างอื่นเนี่ยอาจจะบันทึกไว้ไม่ได้แบบนี้นะคะ สี่ สื่อสารได้ทุกสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ แล้วก็ห้าประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะว่าการเขียนจดหมายครั้งหนึ่งก็เราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะคะ มีค่าดวงตราไปรษณียากร แล้วก็มีค่าซองแค่นั้น ซึ่งค่าใช้จ่ายแล้วรวมแล้วเนี่ยไม่เกินสิบบาทด้วยซ้ำไปนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ การเขียนคำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมายค่ะ บุคคลนะคะ ตรงช่องสีเขียวนี่เป็นบุคคลที่เราเขียนถึง ใช้คำขึ้นต้นในช่องสีส้ม แล้วก็คำลงท้ายในช่องสีม่วง เรามาดูนะคะ ในวิดีโอเมื่อกี้ก็มีอธิบายไปแล้วนะคะ เขียนถึงปู่ย่าตายายนะคะ คำขึ้นต้นก็คือกราบเท้าคุณ ตรงนี้ก็ใส่ไปเลยนะคะ เขียนถึงใคร เช่นเขียนถึงคุณยาย ก็กราบเท้าคุณยายที่เคารพนะคะ เราไม่ต้องใส่ชื่อนะคะ เราใส่ว่าเป็นใคร คำลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูง ต่อมานะคะ เขียนถึงพ่อแม่นะคะ กราบเท้าคุณ คุณพ่อ หรือกราบเท้าคุณแม่ หรือจะทั้งสองท่านเลย กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพก็ได้นะคะ ลงท้ายว่าเคารพด้วยความเคารพอย่างสูง เขียนถึงลุงป้านะอา ก็กราบเท้าคุณอะไรก็ใส่ไปนะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ผู้ปกครองเป็นใครก็เขียนไปว่ากราบเท้าถึงถึงใครนะคะ ผู้ปกครองที่ดูแลเราอยู่ด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ สังเกตว่าคำลงท้ายตรงนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ เหมือนกันหมดเลยก็คือด้วยความเคารพอย่างสูง ขึ้นต้นก็เหมือนกันกราบเท้านะคะ ขึ้นต้นด้วยคำว่ากราบเท้า แล้วก็ใส่ชื่อไปว่าเป็นใคร แล้วก็ที่เคารพเหมือนกันนะคะ อ่ะ มาดูหน้าต่อไปค่ะ ต่อมาคือการใช้คำสรรพนามแทนในการเขียนจดหมายนี้ให้เหมาะสมกับบุคคลค่ะ สรรพนามที่แทน คนที่เรา เราเขียนถึงนะคะ แล้วก็แทนตัวเราเองเนี่ย เราจะแทนว่ายังไงนะคะ บุคคลที่เราเขียนถึงปู่ย่าตายาย เราจะแทนตัวเราเองนะคะ หรือว่าผู้ที่เขียนจดหมายว่าผมกระผมหนูหรือหลานนะคะ สรรพนามที่แทนผู้ที่เราเขียนถึงเราก็จะเรียกว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือเรียกว่าท่านนะคะ เขียนถึงพ่อถึงแม่สรรพนามแทนเราเองถึงคนที่เขียนก็คือแทนว่าผมกระผมหนูหรือลูกนะคะสรรพนามที่แทนผู้ที่เราเขียนถึงก็แทนว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะลุงป้าน้าอาก็แทนตัวเองว่าผมหนูหรือหลานนะคะสรรพนามแทนผู้ที่เราเขียนถึงว่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาหรือท่าน ถ้าเป็นผู้ปกครองนะคะก็แทนตัวเองว่าผมกระผมดิฉันหรือหนู แล้วก็แทนผู้ที่เราเขียนถึงว่าท่านหรือว่าตามสถานภาพว่าคนนั้นเป็นใครนะคะอ่ะทีนี้มาดูรูปแบบการเขียนจ่าหน้าซองกันนะคะหน้าซองจดหมายก็ลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะซ้ายมือสุดก็จะเป็นชื่อและที่อยู่ผู้ฝากก็คือคนที่เขียนนั่นเองนะคะก็จะมีชื่อตรงนี้มีชื่อมีนามสกุลนะคะชื่อว่าอานนท์นอบน้อมนะคะเอ่อที่อยู่ค่ะที่อยู่จะเรียงจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่ อย่างที่ในวิดีโอบอกไว้นะคะส่วนย่อยเริ่มจากบ้านเลขที่ก่อนเลขที่สิบเอ็ดนะคะตรงนี้บ้านเลขที่สิบเอ็ดตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะแล้วก็รหัสไปรษณีย์เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะเรียงจาก ส่วนย่อยก็คือบ้านมาเป็นตำบลมาเป็นอำเภอเป็นจังหวัดแล้วก็รหัสไปรษณีย์ ชื่อและที่อยู่ผู้รับเช่นเดียวกันค่ะมีชื่อมีบ้านเลขที่มีหมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดเหมือนกันรหัสไปรษณีย์นะคะแล้วก็ตรงมุมขวาบนของซองจดหมายตรงนี้เขาเรียกว่าที่ผนึกดวงตราไปรษณียากรหรือ เรียกว่าสแตมป์นะคะสแตมป์นี่ไม่ใช่สแตมป์เซเว่นนะคะที่เราได้กันนะคะเป็นสแตมป์หรือดวงตราไปรษณียากรที่จะต้องติดตามที่กรมไปรษณีย์กำหนดเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ติดเนี่ยผู้ผู้ที่รับจดหมายค่ะก็จะต้องจ่ายค่าปรับนะคะหรือว่าค่าธรรมเนียมเนี่ย ตามราคาที่ขายไปทีนี้ราคาของดวงตราไปรษณียากรหรือสแตมป์เนี่ยมันก็จะมีราคาตามระยะทางนะคะเราจะติดกี่บาทแล้วแต่ราคาที่เขาขายอยู่นะคะแต่ถ้าเราไม่ติดตรงนี้ จดหมายไปถึงผู้รับผู้รับต้องจ่ายนะคะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมค่าปรับมาด้วย นะคะ อ่ะดูหน้าต่อไปนะคะตรงนี้เป็นตัวอย่างจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่นะคะเอ่อตัวอย่างเมื่อกี้ที่เราดูในวิดีโอนักเรียนอาจจะดูไม่ทันเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ตัวอย่างจดหมายฉบับนี้นะคะเป็นจดหมายของอานนท์เมื่อกี้ที่อยู่หน้าซองตรงนี้เลยเนี่ยค่ะอานนท์นอบน้อมเนี่ยค่ะเขาเขียนถึงคุณที่ชื่อว่าคุณนิ่มนวลนอบน้อม อ่ะเป็นใครมาดูนะคะ ก็คือเขาเขียนถึงคุณย่านั่นเองมาดูจากคำขึ้นต้นตรงนี้อ่ะมาดูแบบฟอร์มของเขารูปแบบเนี่ย ในหน้านี้นะคะ ขวามือตรงนี้ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะเรียกว่าที่อยู่ของของอานนท์ค่ะที่อยู่ก็คือมีบ้านเลขที่มีตำบลมีอำเภอมีจังหวัดมีรหัสไปรษณีย์เหมือนหน้าซองเลยกลับไปดูหน้าซองตรงนี้เหมือนกัน นะคะก็นำมาเขียนในเนื้อหาจดหมายนี้เหมือนกัน ถัดมาเยื้องมานิดนึงก็คืออยู่ตรงนี้ มาทางด้านซ้ายด้านซ้ายของเอ่อที่อยู่นิดเดียวนะคะก็คือวันที่ค่ะวันที่วันเดือนปีนั่นเองนะคะแล้วก็ตรงนี้เรียกว่าคำขึ้นต้นคำขึ้นต้นเนี่ยจะอยู่ห่างจากขอบกระดาษประมาณหนึ่งนิ้ว นะคะ ที่เราดูคำอธิบายไปจากวิดีโอเมื่อกี้นะคะ ตรงเนี้ย วัดมาหนึ่งนิ้ว ก็คือ เท่าหนึ่งไม้บรรทัดนั่นเอง ถ้าพูดง่ายๆ ไม้บรรทัดที่นักเรียนขีดเส้นนะคะ ในสมุดนักเรียนเนี่ยขีดเส้นตรงเนี้ย ตรงเนี้ยก็จะเป็นคำขึ้นต้นนะคะ กราบเท้าคุณย่าที่เคารพนะคะ อานนท์เนี่ยเขียนถึงคุณย่า แล้วก็อันต่อมา ตรงนี้ก็คือเนื้อหาค่ะ เนื้อหาตรงนี้ของอานนท์จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ย่อหน้านับเป็นย่อหน้าแบบนี้นะคะ ย่อหน้าก็คือเขาก็จะเว้นเข้าไปจากคำขึ้นต้นตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ ประมาณเท่านี้ นิดนึงนะคะ เป็นย่อหน้าเข้าไป อ่า แต่ละย่อหน้าก็ต้องมีให้เขียนให้มันเป็นแนวให้มันตรงกัน เราจะมีกี่ย่อหน้าก็ได้นะคะ ไม่ได้กำหนดตรงนี้นะ อ่า ส่วนเนื้อเนื้อความตรงนี้ก็ต้องเป็นแนวให้มันตรงกันแบบนี้นะคะ พอเสร็จเนื้อความทั้งหมดแล้ว ก็จะเป็นคำลงท้าย สังเกตว่าคำลงท้ายก็คือความว่าด้วยความเคารพอย่างสูง ตรงนี้จะอยู่ตรงกับที่อยู่เลยค่ะเรียน เอาไม้บรรทัดมาตั้งเนี่ยนะคะ ให้มันตรงกับที่อยู่นะคะ แล้วก็ลงชื่อว่าอานนท์นะคะ อาจจะมีชื่อจริงด้วยตรงนี้ ชื่อนามสกุลจริงอีกด้วยก็ได้ ไม่มีก็ได้นะคะ ใส่ชื่อไปนะคะ นี่คือรูปแบบฟอร์มของอานนท์นะคะ ที่ถูกต้อง อ่ะ ทีนี้ครูมีตัวอย่าง อันนี้เป็นซองนะคะ ซองที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ นี่เขาเรียกว่าซองจดหมายแบบมาตรฐานนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นสี แต่ว่าสีเนี่ยก็เป็นสีที่สุภาพไม่มีลวดลายนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีด้านซ้ายบนสุดก็จะเป็นที่อยู่ผู้ส่งนะคะ ตรงนี้ที่อยู่ผู้รับนะคะ แล้วก็ที่ผนึกดวงตราไปรษณียากรหรือสแตมป์ที่อยู่มุมขวาตรงนี้ นั่นเองนะคะ อ่า นี่ก็คือตัวอย่างนะคะ เอ่อ เนื้อหาจากในหนังสือนักเรียนสามารถเปิดอ่าน ได้อีกนะคะ ตรงอธิบายเพิ่มเติมความรู้ตรงนี้มันจะเพิ่มความชัดเจนจากวิดีโอที่เราดูเมื่อกี้มาแล้วนะคะ อ่า นะคะ นี่ก็คือรูปแบบของ จดหมายนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ อ่า นักเรียนดูไปแล้ว เดี๋ยวเรามา ดูใบงานกันบ้างนะคะ ซึ่งใบงานที่ครูจะให้ทำในวันนี้นะคะ ก็จะให้เราเนี่ยฝึก นะคะ การเขียนจดหมาย ให้ถูกต้องนะคะ ตามรูปแบบด้วยนะคะ อ่า ดูใบงานหน้านี้นะคะ อ่า ใบงานหน้านี้นะคะ ก็จะมี ตัวอย่างมาให้ด้วยนะคะ ตัวอย่างการเขียนจดหมายจากคล้ายๆจากในหนังสือที่คุณครูให้มาเมื่อกี้ค่ะ อ่า คล้ายๆในหนังสือเลย เดี๋ยว ตัวอย่างการเขียนจดหมายหน้านี้คุณครูจะถ่ายลงไปใน กลุ่มไลน์นะคะ ถ่ายรูปลงไปในกลุ่มไลน์ให้เราดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ มีตัวอย่างการเขียนหน้าซองนะคะ อ่า ใบงานนะคะ ตรงนี้ใบงานก็คือจะให้นักเรียนนะคะ เขียนจดหมายถึงผู้ปกครองหรือญาติหนึ่งคนค่ะ เพื่อถามทุกสุขและเล่าเรื่องราวต่างๆ โดยเขียนตามลำดับหัวข้อค่ะ มีหัวข้อว่าข้อที่หนึ่งนักเรียนจะเขียนจดหมายถึงใคร เป็นระบุไปนะคะ เป็นญาติของนักเรียน เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาใครก็ได้สักคนหนึ่งนะคะสองนักเรียนต้องใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายจดหมายถึงบุคคลนั้นว่าอย่างไร เมื่อเราเอ่อได้แล้วว่าเราจะเขียนถึงใครก็จะใช้คำขึ้นต้นอย่างไงคำลงท้ายอย่างไรนะคะสามนักเรียนจะใช้คำเรียกบุคคลนั้นและเรียกแทนตนเองว่าอะไร แล้วก็สี่จดหมายของนักเรียนจะเขียนอะไรถึงบุคคลบ้าง ลองเขียนร่างข้อความตรงนี้มานะคะ เขียนเล่าเรื่องราวอะไรบ้างนั่นเอง แล้วก็ข้อที่ห้าให้นักเรียนเขียนจดหมายฉบับสมบูรณ์พร้อมเขียนหน้าซองส่งทางไปรษณีย์ฉบับสมบูรณ์ก็คือตัวอย่างอยู่ที่หน้านี้เลย ฉบับสมบูรณ์ต้องมีทั้งที่อยู่ใช่ไหมคะ วันที่คำขึ้นต้น เนื้อความในจดหมายและคำลงท้ายนั่นเองนะคะอ่านี่คือรูปแบบใช่ไหมคะ เขียนตามรูปแบบนี้เลยในหน้านี้นะอ่าแล้วก็ซองนะคะ การเขียนหน้าซองชื่อและที่อยู่ผู้ฝากผู้ส่ง ชื่อและที่อยู่ผู้รับตรงนี้อ่านะคะ เขียนมาให้ถูกต้องอ่าใบงานตรงนี้ก็คือให้นักเรียนเขียนไปในสมุดภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ ลอกลงในสมุดลอกเป็นใบงานนะคะ ส่วนอันนี้ไม่ต้อง อันนี้เป็นตัวอย่างเนี่ยนักเรียนไม่ต้องลอกนะคะ เพราะว่าตัวอย่างนี้มีในหนังสือแล้วคล้ายๆกันนะคะ ก็ไม่ต้องลอกไป นักเรียนเริ่มที่จะทำก็คือทำหน้านี้เลยทำหน้าใบงานนี้เลยนะคะอ่าก็คิดว่าไม่ยากนะคะ เรื่องการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่นะคะญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากเราเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะทำได้นะคะ อย่าลืมงานเสร็จแล้วส่งมาในกลุ่มไลน์นะคะ แล้วก็ย้ำว่าใครที่ยังไม่มีอัลบั้มนะคะ ในกลุ่มไลน์ก็ให้นักเรียนเนี่ยทำอัลบั้มไว้เลยค่ะ งานของนักเรียนก็จะอยู่ในอัลบั้มแล้วนักเรียนก็สามารถเช็คได้ง่าย คุณครูก็สามารถเช็คได้ง่ายในภาคเรียนที่สองนี้นะคะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอการสอนนะคะ เรื่องการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่และผู้ปกครองก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ นักเรียนมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็ถามมาได้ในกลุ่มไลน์เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนและก็ผู้ปกครองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอการสอนในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ